มากับเจ๊เจี๊ยบเทยเฒ่าอีกค่ารอบเที่ยงค่ะพี่น้องเอ้ย คือมาแต่ แก้วข่าวล่มให้ข้าวแล้วก็สิมาเฮ็ดนัดเฮ็ดกินกันบัดนี้ แค่อันในกระทินกัน แค่ใส่ตำหุ่ง ไปตำมะขุงก็ขัวป่าเพื่อนสาวยังขัวป่าอยู่ฟัง ไปหาด่างไฟปิ้งป่าก่อนพี่น้องเอ้ย ยัง เออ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  แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งพอท่านแล้วดอกมะกอกเธอนะ เที่ยงแล้วพี่น้องเอ้ยพอท่านได้กินข้าวอยู่ไปกัน ขึ้นมาแล้วก็ป้าเฮ็ด พอแล้ว แกไปกินนะ จำห้องพอละ สวัสดีครับจ้ะพี่น้อง
แซ่บ
แซ่บบ่แซ่บบ่
แซ่บแซ่บมาเด้อ
พี่น้องมาแต่สวรรค์นะเขตพี่น้องเอ้ยมาแล้วก็
ได้ดีแล้วเข้านะ
เอาปิ้งปลาเด้อ
แว่
ดีจ้ะ
บ่มีหยัง
อืม
สบายดี
มีแต่ปิ้ง
มาแล้ว
มาเลยแม่
ปลาเอา
ไม่ไม่ลูก
เอาเอา
มึงไปตัดเข่า
พระเอก
พอดีเอาปลาขึ้นมา
บ่จอย
ตัดลงไปตัดเข่าซอยเขาอยู่เลยเดี๋ยวนี้
แต่น้อง
ปลาสดๆเลย
ปลาสดๆเลยจ้า
มาไหมลูก
แซ่บ
มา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 กินน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อ
ข้าวเหนียวเด้อ
น้องไผ่อัน แม่ใหญ่ เคยเห็นอยู่ดอกเนาะเคยเห็นลายเสื้อเลยล่ะ
ตัดเลยจานตัดกันและกันเฮากับเฮาน้ำกันเฮาก็ตัด
ให้เพิ่นกินก้อนเพราะทั้งอันนั้นท่านแรก ยายบัวก็กำลังตำมาคุ้งให้อัน
ได้จะชอบเขานะ
กินกับตำคุ้งเฮ็ดแจ่วท่าน
ตำมะฮุ่งให้เพื่อนกินกับปิ้งปลาพี่น้อง
ใครก็กล้าอยู่
แซ่บๆค่ะ
แซ่บๆจ้าสีมือป้าบัวจ้ะ
เป็นไรล่ะ
มาไหมจอย
เอากินเขากินแล้วล่ะ
อืม
กินยังล่ะ
ตาสาวมาพี่น้อง
ทางนั้นเขาก็เฮ็ดอันข้าวปุ้น
อืม
ไปพี่ยิงนิ่งบ่
เนี่ยอันยัง
เอาจ้า
อ๋อ
ก่อน
คอน
เฮ็ดข้าวปุ้นให้กิน
เออ
มากินปลาเลย
ลงมาตัดต่อด้วยเขาก่อน
เฮ้ยเฮ้ย
ใจอยู่นี่วะ
อืม
อยู่นี่
อืม
ฝนก็สิตกลาดทางอย่างว่าโอ้
ตัดตัดกันมันแล้วก็มาทางพี่ในเด้อเบิ่งกันได้เฮา
โอ้ยเอารถเอารถเกี่ยวนะลงไปกินปัดมุยุ้มมารถ
แซ่บแซ่บเลย
โอ้ยบ่ได้ฮะฮะ
แซ่บป้านะ
บอกให้เขาลงไปยุ่มมานี่สิ
ปลาได้
ป้านี่แล้วมันแซ่บ
ที่ห่วงหนึ่งคุณห่วง
เออปลา
มันใหม่
จังว่านั่นแหละ
เอาคืนไม่ไหม้มันแซ่บกว่าแล้ว
เอารถเกี่ยวลงไปยุ้มมารถนะ
จานเลย
ว่านี่แหละ
มันตัดมันกระตึกกระเทินแล้วเขาว่า
เดี๋ยวรถเกี่ยวเขายุ่มมันก็ยุ่มหมดนะ
น้ำปลาก่อนแม่
ไปมัดเข่าเจ้าโพดจ้องมือโอ้โห
นี่มันมัน
นั่นแม่
ว่าปั่นมัดเครื่อง
เห็นอยู่เขานะ
แต่มาหุ้งแต่มาหุ้งแต่มาหุ้ง
ญาติว่ายันบ่เห็นเขาเฮา
ลงลงของพูดมันก็จะเห็นแล้วเนาะ
ญาติบ่เห็น ว่าในคนบ่เชื่อเขาว่า
ได้เนาะ ไม่ใช่
คนเคยได้เข้า
เจ้ากัน
หวาน
เออมันขึ้นมาใหม่ๆมันนั่นละ
เจ้าเข่าเจ้ามันงามปีนี้ไม่
อืม
เป็นอะไรปีนี้แก้ว
อืมไม่
ยังเอ้ย
นี่มันกัน
ปีนี้จังซี่
มันกัน
พอเลี้ยวเห็นเข่าเจ้าหลงโอ้ย
ว่าอย่าว่านั่นเด้อแล้วเรามาเบิ่งกันได้
งอตัดน้ำนี่
อย่าโอ้ยคักแล้วได้เลย
เอามันจังแล้วไว้
เจ้าซอยข่อยข่อยซอยเจ้า
โคกโอ้ย
ผู้หลายคนนะมาเบิ่งกันนะได้อย่าโอ้ยแล้วได้เลย
มันจังแล้วไว้เข่าบ่งามเข่าคอยบ่งามนะสาวปีนี้
อืม
ใครก็จงคือกัน
จักสิคุ้มกินจักบ่
ว่าจะดีส่งลูกชายไปหาซีข้าวน้ำข้าวก็บ่ได้กินข้าวได้กี่ตัวเว้ยว่าไปได้ว่ะ แกบ่ไปก็มาเปลี่ยนพ่อตัดว่าพ่อจะไปว่ะ
จะบ่นัวโพดบ่
เออ
มีหลายคนน่ะเด้ หมอน้อยอยู่น้ำแม่อยู่ในนี่แหละซอยพ่ออยู่นี่แหละแต่เมื่อได้เมื่อยแห้งก็เปลี่ยนกัน
อืม เออ
มันบริเป็นตะเรื่องให้เขาไปนั่นนี่
แม่นบ่ล่ะ จะนัวโพดบ่
แต่เก้าหรือแต่ในข้องนี่ยังหกสิบสี่แล้วปีนี้โอ้ยเด็กที่ชอบเพราะมันบุญเนาะเดี๋ยวนี้
อืมนัวโพดเลย
อืม
ประมาณให้สี่ห้ามัดออกมาโอ้
ข้าวโพดเนาะ
แต่เก่าเขาไปตกท่อผมเนี่ยจะเห็นหน้าว่านนี่ มาปีนี้เขาว่านี้เราเป็นอย่างนี้
ตำมักหงตำมักหง
เฮ็ดแล้วแล้วมันอันนั้นเด้ เฮาว่านแล้วแต่ช่องสามมือน่ะฝนตกห้ำเลยตลอดเลยเฮาว่านนะ
มันมันไหลไป
แล้วบริยินนะมัน
มา
พี่พี่ตัวที่ตัว
แน่นหมดเขาหินน่ะ
อย่าเพิ่งอิ่มเด้อถ้าตำมักหงนี่
เฮาใช้เกิบย่างโบได้ล่มในไหหน้านะ
หืม
สาว
ตำมะหงตำมะหงตำมะหงเอาเอาเอา
เอออย่าเพิ่งอิ่มไหล อืม
มามากินกัน
มาเลยเจ็บมา
กิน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 ปุ๊
กิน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 
อือหือ
ไปติดตามกันแหละ
กินกิน
อร่อย
กินหน่อยกิน
กินกินมาคนคนน้ำมันไหม มาพี่ไอ้
เอากินแล้วนะ
เอารถนะ
ไปทางก่อน
ผู้ที่เดินทางไกลนะกินก่อน
เดินทางนะ
นะกินกัน
ไปได้ไปพ้นที่โต๊ะห้ามอีก
นี่ใครทีมงานมาช่วยแล้วเหมือนทีมงานมาช่วยกับหัว
แต่ว่าบุกินเพชรไปจักปลาตำเพชรเพชร
อืมแม่ให้มา
แล้วก็มากินเพชรบริษัท
อืมเรามาเผ็ดเลย
โอ้สุดยอดเลยแม่ ว่าพวกเราอีก
ต้องไม่ตำมะฮงกับปิ้งปลา
สาวเราเฮ็ดกินแซ่บอยู่แล้ว
มักรสจัด
คันคันเล่าว่าแซ่บนี่ถือว่า เป็นอะไรล่ะสาว
พอดี
เค็ม คือบอกว่าเค็ม
น้อยหนึ่ง
นั่นเพราะว่าเลย
เพราะเรามักกินรสจัดอยู่แล้ว
อ่ะ
โอ้ยอยู่ดีมีแห้งก็ได้ไปได้มานะหมูก็ยังคายอยู่
ดีแล้วล่ะสาวอ่ะ ป่านนั้นยังว่าอยากไปเกาลงเกาหลีพี่น้องเอ้ยล่ะสาวข่อย
ไปเที่ยวเนี่ยเนาะ
ไปทำงาน
โอ้
ไปทำงาน
แล้วยัง
ไปทำงานเกาหลีเลย
ลูกชายจนหัวงอกเลยแล้วยังจะไปเกาหลีอยู่เบิ่งดูแล้วยังเป็นสาวอยู่นี่พี่น้องเออลูกแล้วเฒ่ากว่าแล้วเลยนี่พี่น้องว่าบ่
คนยังคนว่าก็บ่ไหวแล้วไปเกาหลีก็ได้เจ้ายังอยู่เลยไปเกาหลี
น้องเคยมันไปหกเดือนนับมือมาเจอเจออันน่ะ หัวหน้าบดีกับบดี
โอ้ยว่าคือว่าว่าเราไปเฮ็ดงานอยู่เกาหลีนะยังบ่ว่าอะไร
กันแนวมันแล้ว คือเดียวไปเฮ็ดงานอยู่นี่แหละ
คนเกาหลีเขาบ่คืออันนั้น
มันหนับมือ
บ่คือประเทศอื่นนะ
อยู่ประเทศเพื่อนบ้านนั่นแหละ
เกาหลี
มัน
คงจะไปเห็นในงาน
บ่คือ
ทำได้ชั้นหนึ่ง
เฮ็ดงานกับเกาหลีน่ะ
เงินเก็บทำได้ชั้นหนึ่งอย่างมากเลยเนาะ
เว้า
อืม
มันก็เป็นตะอยู่เด้
ทายบ่คืออัน
นั่น
อันนี้ห้อยเจ้าได้ไปไกลพะนั่นห้อยใช่เงินค่ายุ่นค่ายินมาไอ้เด้บาทนี่
อันอื่นเลยเกาหลีน่ะเขาเว้าดี
เนื้อกับแพงอยู่เนาะ
เวลาคือเวลางานคืองานอีหลีได้เขาน่ะ
มาบ่ได้
อืมอืม
เบิ้งปลาบัวตัดข่าวนะพ้นสิมาแหละพี่น้อง
เอาละพี่น้องเอ้ย ไปเบิ่งเพื่อนสาวก่อน
อืม
อืม
เพื่อนสาวกำลังเฮ็ดกันนั้นจำป่าพี่น้องเอ้ย
แล้วแล้วเนาะ จ้า
แล้วละแช่น้ำไว้เออ เฮ้ยเอาหยังส้มนะเอาหยัง มังนาวหรือมะขาม
แม่นี่คือกินข้าวแล้ว
เอ้ว่ามะขามดีกว่าเนาะเอามาตำเอาน้ำเนาะมามาพี่น้องเอ้ยบัดนี้แล้วเรียบร้อย
เนี่ยทุกเลย
จ้ำป่าตำมะฮุ่ง
เอาจานมาต้น
สองวงเลยจ้ะ
สองวงเลยมื้อนี้
งานแล้วแถวนะ
โอ้ยเอามาแล้วต้มมันน่ะต้มที่
ผมมีจานกับถ้วยมั้ง
โอ้
เสื่องไว้นี่
พี่บอบ
มาเลย
เขาจะอยากได้เงิน
คุณก็ลืมเปิดลืมต้มพี่น้องเอ้ยตัก
มึงมานั่งนี่มานั่งนี่
โอเคโอเคเดี๋ยวเราน้ำกันเด้อ
มันใส่อันหมดแดงมันเซ่
มันแซ่บบ่
อืม
มันหอมเนาะ
อืม
เทิงบ่ละสาวเอ้า
ยังบ่ทอบักขามบักขามหอมเด้อ
ถึงแล้ว เอามันสิบ่ถึงกันคอยถึงอยู่
เทิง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 เฮ้ยแขกบ่มากินบ่เฮ้ย
บ่
โอ้ยขอลงมือก่อนเด้อพี่น้องเอ้ย
อืม
เป็นอะไรแขก
มองไม่มานอยู่ได้พี่น้องเลย
อืม
มองไม่
มองไม่ละมานได้ละวะ
อืม
สองวงสองวง
ไอ้ตัวบักง่ายบัดสุดท้ายบัด
ท้องโตเนาะ ถึงมัน
ยังหลายอยู่
อ๋อ
น้ำมันยังหลายแต่สาวมันเอายาก
นี่ยังต้มน้ำ
น้ำตุ้งใหญ่นี่บ่ มีบ่พอมึง
เด้ทุกนอนน่ะก็ขายกว่า
เอาอะไรพี่น้อง
เออทุกน่ะ
หมดแล้ว
เบิดล่ะ
หมดแล้ว เจ้ากองก็ยังลุยอยู่
น้ำมันนั่นวะ
อืม
เอาไงตุกซาวลิตรนะ
น้ำทุกเตาลิตรน่ะ
ปล่อยขายเบิดคนแนว
เออ ก็จะมี
ฉันอยู่บ่ได้แล้วสาวเอ้ย
เออนะ
หาบ่มีรายได้หยัง
พี่น้องพากันกินข้าวเมื่อไหร่บ่เนาะ มันป้อนฮักก็กินได้นี่
มาเด้อมาเด้อ
ว้าวน้ำพี่น้ำน้องเลยเด้อ ว่าแต่หิว
จำปลามื้อนี่พี่น้องเลย
พวก น้องบิ๊กกับคำใหญ่แล้วมื้อนี่
กินง่ายดู
อ่า
ห่วยเราเฮ็ดแม่นแม่นอยู่เว้ย
แม่นแม่งกับบตี
ไม่แม่นกับบ่ตีปลากระแยงนะ
ห้าว จับตีกันหน้าตัดบ่ได้
โอ้ไปใส่ผักกระเยง
อืมเอาลืม
อืมผักแยง
เด้ผักกระ
ใช่เลย
บ่ดืด
เยงเฮาก็มีแน่ได้ใส่เลย
อึดหยังคือประมาณ
หันเดไปเอาคนในเตียง
ใช่บ่นะสาว
อันยาต้มเลย
บ่แล้ว
ใช่ได้เบิด
มันเย็นเลยเนาะ
ใส่ตอนมันบ่ต้มพุ่น
อืม แต่มันต้มหมดแล้วนะ
อืม
ไปให้ไปมันกุยเขาได้
อืมอืมได้อยู่
จะมาว่าน้องน้องบิ๊กตัดผักกระแยงกับโบชวดเนาะ
เออ น้องบิ๊กว่าตัดเข่าหรือตัดผักขะแยงน้องบิ๊กว่าพี่น้องเอ้ย
ถุงหนึ่งเขาตัดไป
จมอยู่ อืม
อืม
เอาไปกินกับมะขามวัวสิงไข่
อืม อืมแม่น
ปีหน้ามันปีหน้าก็ยังเป็นอันนี้จะโทรหาได้อปีหน้า
นั่นหลานคอยว่าแล้ว
ฮะ เป็นไร
นะ
ไปทางใด
เขามิแต่หยา
บ่
ไปเกาหลีก็สิน้ำเอาได้เดี๋ยวนี้
ไปเกาหลีก็บ่ได้
เนาะพี่น้อง
รอดได้บ่สิ
แต่เก้าไม่งามมาก
กินมันอิ่มเลยสาวด้วย
อิ่มพอแห้งก่อนก็กินจ้ำคือ
นั่น
เข้าบ่ได้พังเพลงมันก็แนวนั้นแหละ
กินข้าวอิ่มอิ่ม
บ่งาม
อาหารบ้านนอกแหละยากเนาะ
ยังว่าต้องใช้เลือดที่แก้ม
น้ำเท่าเนื้อว่านนะ น้ำเมื่อวานงามเนาะ
บ่มี
อามาดูเฮ้ยผัก อืมบูรพา
อีกมามาเด้อมาว่า เนาะดู
เอาเลย
ปีหน้ามันลุยได้ฟ้อง
ก็คือบุรพา
น้ำก็
ตั้งจำเบิดแหละ
บ้านมันบ่ได้ถูกนะ
ส่งหาเก็บมาหน่อย
ไปเก็บเอาอีกก็
อืมยาอะไรไม่เท่านะ
ได้แล้ว
ไม่เลย
ลูกแก่ข้าว
เป็นอะไรแซ่บอยู่บ่ล่ะ
อืม
เป็นคืดยากละไข่แน่เราได้เนาะ มันตั้งว่าวเลย
กินลงไปแล้ววุ่นๆเลยวะ
มียังเบิ่นเบิ่น
แล่นจวดจวดบอก
เดี๋ยวเจียว
แซ่บเป็นไรเหรอ
แจ่วยังบ่เผ็ด
น้ำเพชรแห้งอยู่ อ้าวแล้วจ้ากินเผ็ดเลย
มันแล้วจำ
แม่นบ่
เอาไปให้เขาไม่ตำหู
พูดของเขาก่อนไหม
ลืมทำนะสาวว่าบ่เอาเบียร์บอก กินนั่นนี่นะ
อืม
จะบอกกินบอก อย่าดอก
กินเบียร์ก็เรียกเลยแล้วครับ
อืม แม่งเลี้ยงนะ
ใครวะ ผู้ใดวะคือสโลสโล
บ่เห็น
ฮะ
โอ้โห
ผู้บ้า
บ่ใจผู้หญิง
อืม
จะจอดกินเพื่อเห็นคนเราแล้ว
เขาเองกินของเขาเลยไปจอด
ไม่ป้ามากินก่อนจะคล้องกับหิว
เขาก็ฮุบนี่หมดเลยทำไม
บริหุบหัวมันเล็กกิน
กินไว้
โอ้ใช่หนามันเลยแล้วเนาะ
หิวเนาะ เจอกินน้ำหมดแล้ว
บ่มันสิเบิด
ลูกค้าขอสองคนกำลังโม่กันม่วน มันบึ้มบั้มบึ้มบั้มเงียบกริบเลยเขาเจ้ากระไดรีบข้าวกินข้าวไป
เป็นหยัง
ฮะ มันอันคนมาลายนี่แหละ เห็นบ่อันสองคนน่ะเด้
เออ
เออข้าวกินข้าวนี้แล้วตอนมาแรกๆคุยกันว่าทันกับไม่ค่ะ
นะครับโม่ว่าซั่น
ข้าไปแล้วไม่ข้าเพื่อนคุย
ปลามันสุดมันเลยแซ่
เขาจะได้ปลาข้อนั่นมาเผานะนั่นเอง
ปลามันสดเดี๋ยวคุณไม่ไม่
บอกอยู่
ว่าปลา
เดือนหาเด้อพี่มากิน
มาโลดมาโลดแนวน้ำแห้งแน่
อืม
ปลายำนี้มันแฉบจะได้
อืม
มันหายยาก
น้ำแดง
เอาเดือนห้ากับตัวใหญ่
แดงพึ่ง
อืม
อันนี้มันตัวใหญ่นิด
ช่วงกำลังมันเด้
น้ำลายพวกกินน้ำหน่อยแล้วอย่ากุยเลย
ปีใหม่ลาวนะสาวมาเด้อ มาให้ช่วงเฮาส่งบ่แม่นให้ช่วงเฮาไปส่งเพราะเฮาบ่มีรถไป
อืม
อืม
สิโทรมาก่อนดอก ก่อนสิมาสิโทรก่อนให้
เอาพักกระโดดมาเลย
อืม
ให้ร้านเคยนี่ลงน้ำลง
แม่นแม่น
เอาปลาไม่แม่นถ่า
อืม
อืม
บ่แล้วไม่เท่ามากพอยังลุงมันก็ตายหมดแล้ว
บ่แล้ว
มันจังสด
มันจากสด
วางแหน่หลานเกย
มันสิบ่ชด
มันจะตายก่อนเนาะ
ว่า มันก็ตายก้อนเลยมาแล้วไปนั่งอยู่ผู้รถแคมนองผู้รถ
เนาะ
ปิกนิกอยู่แคมป์น้องโลด
เฮ็ดแคมน้องโลดเนาะ
ตอนนั้นแห้งแคบ
อืม
แซ่บ
หัวเป็ดให้กินพร้อมเด้อ มีโอน
ได้นะมาอีหลีโลดละสาว
นะ
มาเหรอนะ
อืม
ทั้งเป็ดทั้งไก่ตีสิเอาอย่าง
แต่ที่กูบอกกินนี่มัน
บริเนียวได้ไก่ใต้น้ำบริเนียวได้
อืม
บ่แซ่บบ่ไก่ตี
ไม่แซ่บ
ชวนกันมาหลายๆคนโลด
มาหลายคนจำนวนเนาะ
อืม
หวนมากกะสองคันรถโลดแล้ว
มาตั้งแคมป์ มาตั้งแคมป์ปิกนิกกินแคมป์น้องห่มไม้บักใหญ่หนึ่ง
อืม อืม
อุ้ยครับแม่นความ
ชวนเพิ่นผู้เมากาแฟมาหน่อยเด้อ
ไป
บ่าวสร้าง
ลูกชาย
ตะเบตะกี้นั่น มาแล้วมันไม่แต่ชวนกูมือ
อืม ชวนเรามาเด้อ
บาดมือนั่นมากินแล้วกูชวนมันมือบาดนี่
แล้วโบอยากเมื่อเออ
มือเพิ่นเขามาตีน้ำเพิ่นเพิ่นมาตีน้ำเขานี่
อืม อืม
บ่อยากเมื่อ
เอาแล
ห้วย้เนาะมันม่วนเลยสิจักเมื่อบ่
ว อืม
กอดข้อกันกับพ่อบ่อย
ม่วนแท้เลย
คอยเป็นอีหยังก็คือมามวนแท้มื้อนี้เพิ่นน่ะ
รู้จักขมอมเพิ่นบ่
อืม
อืม
คนบ่เคยพอนก็พอนเนาะพี่เนาะงานว่ากาแฟออกฤทธิ์แล้ว
อืม
แต่ข่อยยังคาบาทคาลูนเว้าขออนุญาตนำ
อืม
ความไปเอาอันแนวมาย่างให้โยกนะบ่ฮู้เมื่อฮอดว่าตัวเองความหัวซับ
อืม อืม อืม
เอาละครับพี่น้องเอ้ยมาเนี่ยเก็บภาพบรรยากาศไว้สำนึกกันเลยค่ะ
ได้เลย
ขอบคุณนะคะที่ขับรถมาชมนะคะขอบคุณที่ไม่ข้ามโฆษณานะคะไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ